สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอนะครับทบทวนสำหรับผู้อบรมนะครับที่ท่านเข้าอบรมแล้วนะครับ ที่ได้โปรแกรมเราไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอสำหรับในการประเมินอัตโนมัติ และก็ดาวน์โหลดภดส6ภดส7อัตโนมัตินะครับ จาก ltax ออนไลน์ เราเริ่มต้นจากนะครับท่านที่ไป ได้โปรแกรมเราแล้วนะครับ ให้ท่านเข้าโปรแกรมเราโดยเข้าผ่านระบบนี้นะครับ แล้วท่านจะเข้ามาถึงหน้า ltax ออนไลน์นะ เสร็จแล้วนะครับเราไปเลือกคำว่าการจัดการทั่วไปก่อน นี้นะครับ การจัดการทั่วไป เสร็จแล้วเลือกคำว่าข้อมูลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ข้อมูลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เลือกก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านเลื่อนลงมาตรงที่เมนูคำว่า การรันเลขนะครับ ท่านจะต้อง นะครับปิดการใช้งานของการรันเลขอัตโนมัติก่อนของในตัวโปรแกรม ltax ออนไลน์นะฮะจะต้องปิดนะครับ เพราะเราจะทำการรันเลขด้วยโปรแกรมเสริมเราเอง ท่านปิดก่อนนะครับ ปิดเสร็จนะครับไปที่เมนูทะเบียนทรัพย์สิน ข้อมูลทรัพย์สิน นะครับ แล้วนะครับเรา ไปเลือกโปรแกรมเราขึ้นมา ซ้อนทับขึ้นมานะครับ ให้ท่านไปที่เมนูคำว่าประเมิน ที่ดินนะครับประเมินที่ดิน แล้วเลือกอันแรกก่อนคือตรวจสอบผู้อยู่ในข่าย โปรแกรมจะทำการตรวจสอบผู้อยู่ในข่ายให้นะท่านรอจนกว่าโปรแกรมจะทำการตรวจสอบผู้อยู่ในข่ายเสร็จนะครับ ท่านก็ค่อยไปเมนูต่อไป เมื่อตรวจสอบผู้อยู่ในข่ายเสร็จนะระบบจะบอกว่าตรวจสอบผู้ในข่ายเสร็จแล้วนะครับ ท่านคลิก ที่ผู้ในข่ายก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วท่านมาเลือกเมนูนี้นะครับ คือเมนูประเมินอัตโนมัติ นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่ท่านจะเลือกเมนูนะท่านต้อง มาเลือกทางด้าน ซ้ายมือก่อนนะครับ เริ่มต้นคือกำหนดเดือนนะครับว่า เมื่อท่านประเมินเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นปีนี้จะต้อง ให้อยู่ในเดือนที่จะต้องชำระภายในเดือนไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นปี 68 นะครับ มีการขยายเวลาออกมา ดังนั้นการ นะครับชำระจะสิ้นสุดคือเดือนมิถุนายน เราก็เลือกคำว่าให้ชำระภายในเดือนมิถุนายน เราก็เลือกตรงนี้นะครับให้ชำระภายในเดือนมิถุนายน นะครับทีนี้มีบางพื้นที่นะครับที่ท่านนะครับอาจจะมี สัญญากับไปรษณีย์นะครับที่เป็นการชำระกันเป็นรายเดือน ท่านก็จะต้องนะครับ ใส่เลขไปรษณีย์ที่ท่านฝากประจำกับไปรษณีย์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นปน อะไรก็ว่าไป นะครับใส่เข้าไป อันนี้คือผมใส่เลขไปรษณีย์ ที่ผมสมมุติขึ้นมานะครับสมมุติขึ้นมาว่า เราต้องการเลขไปรษณีย์ ที่จะไปใส่ในภดส6ภด นั้นเป็นเลขอะไรนะครับต่อมานะครับวันที่ประเมิน เนื่องจากระบบอัตโนมัตินี้นะครับอาจจะประเมินได้ทีละ 3,000 คน แต่ว่าท่านอยากจะให้วันที่มันแตกต่างกันท่านก็ต้องกำหนดวันที่เอาเอง ดูวันที่ประเมินนะครับท่านสามารถกำหนดวันที่ได้นะว่าท่านอยากให้ลงวันที่เท่าไหร่ ในใบประเมินของท่านนะครับว่ากำหนดวันที่ได้ นะท่านก็กำหนดวันที่ถ้าไม่กำหนดวันที่นะครับระบบจะวันที่ปัจจุบัน เมื่อเรากำหนดได้ครบตามนี้แล้วนะครับได้ครบตามนี้แล้ว1คือเดือน2เลขไปรษณีย์3คือวันที่ประเมิน เราค่อยไปกดประเมินอัตโนมัตินะครับ ผมเลือกประเมินอัตโนมัติ ระบบจะทำการนะครับประเมินอัตโนมัติให้เรานะฮะและตามวันที่ที่เรากำหนดนะครับ ซึ่งระบบก็ใช้เวลาในการประเมินต่อคนประมาณ3วินาทีต่อคนนะครับขึ้นอยู่กับศักยภาพของเน็ตและคอมพิวเตอร์ของท่านด้วย ถ้าเน็ตและคอมพิวเตอร์ของท่านช้านะครับการประเมินก็จะช้าตามด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ระบบคอมจะต้องอยู่ใน ระบบที่พอใช้งานได้นะครับ อาจจะไม่ดีมากแต่ก็ต้องพอใช้งานได้ระบบเน็ตจะต้องมีเนื่องจากเป็นระบบ ltax ออนไลน์ นะครับดังนั้น การประเมินจะขึ้นรวดเร็วหรือจะช้าขึ้นอยู่กับ เน็ตและคอมพิวเตอร์ของท่านด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เวลา3วินาทีต่อคนนะครับในการประเมิน ซึ่งวันหนึ่งก็ได้ประมาณ 3,000 คนนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดก็ได้ประมาณ 3,000 รายนะครับเพื่อให้ท่านทำงานง่ายขึ้นสำหรับ ผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ตอนนี้ระบบได้ทำการประเมินไป นะครับ แล้วนะครับแต่สมมติว่าเรียบร้อยแล้วนะครับท่านอาจจะ มีบางรายที่มีการ นะครับประเมินแล้วแต่ว่าเกิด ปัญหาขัดข้องทางอินเทอร์เน็ตนะครับหรือเราปิดออกไปก่อน จนการประเมินนั้นยังไม่สำเร็จดีนะครับ ให้ท่านมากดทบทวนการประเมินก่อน นะครับแล้วไปกดประเมินใหม่ กดทบทวนการประเมินนะครับ แล้วก็ ไปประเมินซ้ำอีกรอบหนึ่ง เราก็จะประเมินซ้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับรายที่ยังไม่ได้ประเมินนะครับระบบก็จะประเมินซ้ำให้อีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อให้ทำการประเมินต่อได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือตรวจสอบผู้ยังไม่ได้รับการประเมินนะครับเราก็สามารถตรวจสอบออกมาได้นะครับระบบก็จะไปทำการดาวน์โหลดไปไว้ในไดรฟ์ C ใน Auto Online ในดาวน์โหลดนะครับ ชีตก็คือรายที่ยังไม่ประเมินนะครับ Owner นะครับแล้วก็ไปเลือกตรงนี้ตามที่โปรแกรมบอก ผมจะบอกว่า ยังไม่ประเมินกี่รายนะครับเราก็ค่อยไปประเมินต่อนะครับ อันนี้คือตัวโปรแกรมนะครับที่จะบอกให้ท่านนะครับว่ารายไหนยังไม่มีการประเมินนะครับ เราก็จะบอกอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือขั้นตอนของการประเมินนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการดาวน์โหลดภดส6ภดส7ซึ่งก่อนที่ท่านจะดาวน์โหลดภดส6ภดส7นะครับท่านต้องไปที่เมนูจัดเก็บรายได้ก่อน การประเมิน นะครับ เพื่อเราจะทำการนะครับมาเช็คข้อมูลนะครับว่า มีรายใดนะครับตั้งค่าเป็น100ก่อนนะ รายใดที่เราไม่ต้องการที่จะให้มีการ นะครับ ประเมินเช่นตัวอย่างวัด นะโรงเรียน อย่างนี้นะครับเราไม่ต้องการเป็นอยู่ในข่ายที่ต้องประเมินเราก็ทำการลบออกนะครับ หรือ รายใดที่อยู่ในข่ายแล้วมีอยู่ในข่ายประเมินก็จริงครับ แต่ว่า นะครับ มีการได้สิทธิ์การลดหย่อน 90% หรือสิทธิ์การลดหย่อนอื่นๆนะครับ ท่านก็เลือกสิทธิ์การลดหย่อนให้เขาก่อนนะครับท่านก็มาเช็คก่อนข้อมูลก่อนนะครับ ว่ารายใดที่เราไม่อยู่ในข่ายในการประเมินนะครับ รายใดที่เราไม่ต้องให้มีการประเมิน เราก็ทำการลบออกนะครับ ยกอย่างเช่นโรงเรียนวัดหรือทรัพย์สินของราชการนะเราก็ทำการลบออกไป นะที่ไม่ต้องเข้าข่ายในการประเมิน หรือบางรายนะครับ อยู่ในข่ายที่ต้องลดหย่อน 90% หรือลดหย่อน 50% ต่างๆนะครับ เราก็เลือกตรงรูปดินสอข้างหลังเขา ตรงนี้นะครับ เลือกตรงรูปดินสอเสร็จนะครับ ให้ท่าน เลื่อนลงมานะครับ ตรงเมนูคำว่าลดหย่อนต่างๆ ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกการสิทธิการลดหย่อนของเขานะครับ ว่าเขาเข้าข่ายลดหย่อน ตามกฎหมายลูกหรือยังนะว่ามีรายใดที่เข้าข่าย ยกตัวอย่างเช่น ทรัพย์สินแปลงนี้เป็นทรัพย์สินของ นะครับ บ้านจัดสรรอย่างนี้นะครับซึ่งมีสิทธิ์ลดหย่อน 3 ปี เราก็เลือกลดหย่อน นะครับ แล้วก็กดบันทึกไป ดังนั้นนะครับท่านต้องมาปรับข้อมูลในการลดหย่อนหรือปรับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ไปหน้าถัดไปแบบนี้นะครับ พอครบหน้านี้เสร็จแล้วท่านก็เลือกหน้าถัดไป เพื่อทำการเช็คข้อมูลให้สมบูรณ์เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับ เช็คข้อมูลสมบูรณ์ให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะทำการ ดาวน์โหลดภดส6ภดส7และจัดทำทะเบียนคุม เราก็ทำการแก้ไขเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเราจะจัดทำทะเบียนคุม สืบเนื่องจากว่านะครับข้อมูลที่เราทำการลบข้อมูลไปเมื่อกี้นะครับ มันจะมีบางเลขที่มีการกระโดดข้ามไปนะครับ ยกอย่างเช่น เลขนี้ ไม่มีเลข1นะครับ มีเลข2ไปเลย นะครับ ไม่มี เลข5นะครับ แต่มีเลข6ไปเลยนะครับ ดังนั้นเราจะจัดทำทะเบียนคุมใหม่ เพื่อให้ นะครับการทำทะเบียนคุมนั้นถูกต้องนะไม่มีการกระโดดข้าม นะครับเราจะจัดเรียงทะเบียนคุมใหม่ วิธีการนะครับเราก็คืออยู่ในขั้นตอนของการดาวน์โหลดภดส6ภดส7และการปริ้นภดส6ภดส7จะอยู่ในการจัดทะเบียนคุมตรงนี้นะครับ ไปที่เมนูของโปรแกรมเสริมของเรานะครับ ในเมนูคำว่า จัดทำทะเบียนคุม นี่นะครับ จัดทำทะเบียนคุม เราเลือกเลยนะครับ ตรงนี้นะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเมนูของการจัดทำทะเบียนคุมนะครับ เราจะทำการนะครับ นำเข้าไฟล์ แต่คำว่านำเข้าไฟล์นี้คือเราเปลี่ยนไฟล์ที่มาจาก ของเมนูจัดเก็บรายได้รายการประเมิน ตรงนี้นะครับเราจะนำเข้าไฟล์นี้ แต่ไฟล์นี้เราต้องแปลงก่อนนะครับแปลงค่าก่อน เริ่มต้นก็คือการ ส่งออกไฟล์ก่อนนะครับซึ่งพอเราคลิกคำว่าส่งออกไฟล์ ระบบนะครับได้ มาบอกเราแล้วว่าตอนนี้นะครับอยู่ในคิวรายงาน นะอยู่ในคิวรายงานแล้วเราก็เลือกคิวรายงาน คิวรายงานตอนนี้นะครับก็ได้ส่งออกมาแล้วนะ ตามนี้เลยนะนี่คือคิวรายงานที่ส่งออกมา เราก็ทำการเปิดคิวรายงานขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิด Excel ขึ้นมา Excel ตัวนี้นะครับเราก็เปิดการแก้ไขก่อน เปิดการแก้ไขก่อนนะครับ แล้วก็ เลือกบันทึกเป็น ท่านเก็บไว้ที่เดิมก็ได้นะครับอย่างผมเก็บไว้ในดาวน์โหลดนะครับก็เก็บไว้ที่เดิม เสร็จแล้วนะครับท่าน ต้องเปลี่ยน Excel ตรงนี้ให้เป็น Excel Workbook ก่อน นะครับเปลี่ยนนามสกุลของ Excel จากเดิมที่เป็น 2003 นะครับให้เปลี่ยนเป็น Excel Workbook ก่อน เราเลือก Excel Workbook แล้วเราก็กดบันทึกไป ขั้นตอนการเตรียมผู้อยู่ในข่ายที่ จะทำการประเมินได้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ จะนำไฟล์นี้เข้าไปในโปรแกรมเสริมของเรา แต่ว่าท่านก็ต้องไปที่เมนูจัดเก็บรายได้ กลับไปที่เมนูจัดเก็บรายได้นะครับ จัดเก็บรายได้ นะครับการประเมิน จัดเก็บรายได้การประเมินนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเลือกตรง โปรแกรมเสริมขึ้นมานะครับ ขั้นตอน แรกที่ผมยังค้างอยู่ก็คือการนำเข้าไฟล์ ซึ่งไฟล์นี้เราต้องแก้ไขเป็นนามสกุล Workbook แล้ว ที่ได้มาจาก Excel ของโปรแกรม ltax Online นี้นะครับ เราก็นำเข้าไฟล์ เราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับที่แก้เป็นนามสกุล Workbook แล้วนะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับที่เราแก้เป็นนามสกุล Workbook แล้ว เราจะนำเข้าไฟล์เข้ามา เราก็เลือกนะครับแล้วก็ Open ไป รอจนกว่าโปรแกรมจะบอกว่าอ่านไฟล์เรียบร้อยนะครับท่านก็ต้องรอโปรแกรมก่อน โปรแกรมได้ทำการบอกว่าอ่านไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับได้ทำการอ่านไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็โอเคไป ขั้นตอนต่อไปคือการจัดทำทะเบียนคุมนะครับ ท่านมาดูนะครับการจัดทำทะเบียนคุมนี้โปรแกรมจะทำการจัดเรียงเลขให้ใหม่ เพื่อให้เลขที่เรามีการลบหรือมี ทะเบียนคุมที่เรามีการแก้ไขนะครับจะได้จัดเรียงใหม่ แล้วก็เพิ่มที่อยู่เข้าไปในระบบด้วยนะครับ เราเริ่มจัดทำทะเบียนคุม โปรแกรมได้ทำการจัดทำทะเบียนคุมให้เรานะครับก็ มีการใส่เลขประเมินให้ใหม่นะครับ แล้วก็มีการจัดเรียงเลขทะเบียนคุมให้เราใหม่ ยกตัวอย่างเช่นเลขทะเบียนคุมเดิมเป็นเลข8นะครับตอนนี้ก็เหลือเป็นเลข6นะอันนี้คือการจัดเรียงทะเบียนคุมให้ใหม่นะครับ แล้วก็เรียงเลขให้ใหม่ เพื่อให้นะครับไม่มีการกระโดดข้ามเลขไป แล้วก็สามารถที่จะนะครับเป็นทะเบียนคุมเขาเรียกผท5ของเรา นะครับในการจัดเก็บภาษีของเรา ขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าโปรแกรมจัดทำทะเบียนคุมเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการส่งออก Excel นะครับเราก็ทำการส่งออก Excel ตรงนี้ ซึ่งโปรแกรมก็จะบอกที่เก็บนะครับว่าที่เก็บของเรานั้นอยู่ที่ใดนะครับ อยู่ใน Drive C อยู่ใน Auto Online อยู่ในดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็อยู่ในภดสนะครับ PDS 67นะครับก็คือภดส6ภดส7นะครับเราโอเคไป เมื่อโอเคไปแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาสู่หน้า Excel ตรงนี้นะครับ ให้ท่านทำการไปแยกนะครับว่าท่านต้องการ วันนี้ท่านจะต้องการปริ้นภดส6ภดส7กี่ลายนะท่านก็ไปทำการ แยกเองนะครับ หรือว่าเราต้องการ นะครับจัดทำทะเบียนคุมตรงนี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมก็จะทำที่อยู่ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นนะครับโปรแกรมก็จะทำที่อยู่มาใส่ให้เรียบร้อยเราไม่ต้องเสียเวลาไปใส่ที่อยู่เองนะเมื่อเราคลิก คำว่าส่งออก Excel นะท่านก็จะเห็นเลขที่อยู่ของเขาทันที เราก็จะไปเมนูต่อไปนะครับก็คือการนำ Excel ตรงนี้นะครับไปใช้งานในการพิมพ์ภดส6ภดส7แต่ว่าตรงนี้นะครับท่านสามารถแยกเป็นลายหมู่ได้นะครับว่าท่านต้องการให้พิมพ์เป็นลายหมู่นะท่านก็ไปจัดเรียง ใหม่ จัดเรียงแล้วก็แยกเป็นลายหมู่เอาเองนะครับ หรือไม่ท่านจะแยกเป็นลาย นะครับแยกเป็น ว่าท่านจะต้องการที่จะปริ้นเฉพาะไปตามเลขประเมินท่านก็ลบส่วนที่เกินออกไปก่อน นะครับเราก็อยากจะปริ้นเท่าไหร่ อยากจะดาวน์โหลดภดส6ภดส7วันนี้กี่ลาย ท่านก็เลือกเฉพาะ ที่ท่านต้องการนะครับ โดยที่เราจะต้อง นำ Excel ตัวนี้นะครับไปใช้ในการแยกหมู่ให้เราด้วยนะครับ หรือไม่ก็เป็นการนะครับ สั่ง พิมพ์นะครับว่าวันนี้ท่านต้องการพิมพ์เท่าไหร่ ซึ่ง Excel ตัวนี้นะครับท่านต้องใส่เข้าไปให้ นะครับ ให้โปรแกรมเองนะครับว่าท่านจะต้องการพิมพ์เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ผมต้องการพิมพ์เฉพาะ ที่อยู่ในข่ายที่ต้องประเมินแล้วเนี่ยอยู่ที่500ราย นะครับผมก็เลือกที่แค่500พอ ดังนั้นนะครับท่านไปแยก Excel เอง โอเคนะครับได้ Excel แล้วผมจะทำการดาวน์โหลดต่อ นะครับ คลิกคำว่าดาวน์โหลดภดส6ภดส7เราก็เลือกตรงนี้นะครับเสร็จแล้วไปเลือก Excel ที่เรา แยกหมู่หรือ เราทำการแยกแล้วว่า แต่ละวันเราต้องการ ในการดาวน์โหลดภดส6ภดส7เท่าไหร่ผมก็เลือกเฉพาะ Excel กลุ่มนั้นนะครับผมก็ Open เข้าไป ระบบจะทำการดาวน์โหลดภดส6ภดส7ให้เราเองอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องเสียเวลาไปดาวน์โหลดนะครับ เราจะทำการดาวน์โหลดให้นะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านจะเห็นภาพนะครับว่าโปรแกรมได้ทำการดาวน์โหลดภดส6ภดส7ให้เราแล้ว นะครับ ท่านรอสักครู่หนึ่งนะครับโปรแกรมกำลังดาวน์โหลดภดส6ภดส7ให้ เดี๋ยวผมจะ อธิบายท่านอีกทีหนึ่งนะครับว่า เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้ภดส6ภดส7ออกมายังไง นะครับรอให้โปรแกรมทำการดาวน์โหลดก่อน โปรแกรมจะทำการดาวน์โหลดภดส6ภดส7เองอัตโนมัติตาม Excel ที่ท่านสั่งการโปรแกรมกรมมา ดังนั้นนะครับท่านจะต้อง แยก Excel นะครับตามที่ผมบอก นะว่าเราจะแยกเป็นรายหมู่หรือจะแยกเป็น รายลำดับเลขประเมินนะครับท่านสามารถแบ่งงานกันทำได้ นะครับไม่จำเป็นที่ต้องทำงานในเครื่องเดียว เพราะว่าถ้าเราทำงานในเครื่องเดียวนะครับ ถ้าจำนวนผู้อยู่ในข่ายเสียภาษีนะครับเยอะนะจะทำให้เกิดการ ดาวน์โหลดช้าหน่อย เมื่อโปรแกรมนะครับทำการดาวน์โหลดภดส6ภดส7ออกมาให้เราแล้วนะครับท่านไปดูที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ เมนูดาวน์โหลด ท่านจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ นะครับตามตัวอย่างที่เราอธิบายนะครับท่านจะเห็นว่าภดส6ภดส7ได้ทำการโหลดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดนะอธิบายท่านทีละ คนไป เราเปิดที่ภดส6นะครับภดส6ท่านจะเห็นนะครับว่า เราก็ได้ทำการใส่เลขประเมินให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนี้นะครับเลขประเมินท่านก็จะมีเลขประเมินปรากฏอยู่ใน คำว่าที่นะครับก็คือเลขประเมิน ต่อมานะครับ เดือนที่เรากำหนดนะครับว่าเราต้องการให้ชำระภายในเดือนอะไร เราก็จะทำการ แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เลขไปรษณีย์นะครับ ที่ท่านใส่เข้ามานะครับ เลขไปรษณีย์ก็จะปรากฏมาแล้ว นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งดาวน์โหลดเองนะครับ ระบบก็ทำการโหลดมาให้พร้อมนะครับ เราก็เพียงแต่กำหนดเลขตั้งแต่ในโปรแกรมเสริมของเราก่อน นะว่าท่านต้องการให้เลขไปรษณีย์ อยู่เลขใดนะครับ เดือนชำระอยู่ในเดือนอะไรนะครับ แล้วก็วันที่ประเมินไปดูวันที่ประเมินนะครับ ตรงไหมครับ วันที่ประเมิน วันที่ประเมินก็คือ ตามนี้นะครับ ดังนั้นวันที่ประเมินเราก็กำหนดล่วงหน้าได้นะครับ ขึ้นอยู่กับที่เรากำหนดมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เราก็สามารถกำหนดล่วงหน้าได้ นะครับ แล้วก็เลขประเมินก็จะใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาไปใส่เอง ในโปรแกรมเสริมจะใส่มาให้นะครับ ถ้าท่านกำหนดตั้งแต่ข้างหน้าโปรแกรมเสริมแล้ว อันนี้คือขั้นตอนของการนะ ประเมินนะครับถึงการดาวน์โหลดภดส6ภดส7เลย นะแต่ขั้นตอนนี้นะครับก็อยากจะฝากให้ท่านนะครับ เน้นย้ำตรงที่คำว่า Excel นะครับ ว่าท่านจะต้องเอาลำดับที่อะไรถึงเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขออธิบายเพียงเท่านี้ในการ ดาวน์โหลดภดส6ภดการประเมินและดาวน์โหลดภดส6ภดส7นะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับ